สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับ วันนี้จำมะฮ้อนนะครับ มีอีกหนึ่งผลงานนะครับ ให้ติดตาม เป็นรถ DC-70 นะครับ รองกระสอบ คันนี้ไฟไหม้นะครับ เป็นรถลูกค้าจากที่นะครับอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ติดต่อนำเข้ามาสั่งที่อู่ให้บิ้วนะครับ บิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ ความเสียหายเยอะอยู่นะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์ ปั้ม ระบบสายไฟ ชุด control นะครับ ชุดฝาครอบต่างๆนะครับ <coughs> เสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ สาเหตุนะครับ ที่เกิดไฟไหม้นะครับ ที่ผมมาไล่ดูเช็คดูนะครับ เป็นชุดน่าจะเริ่มต้นที่ชุดเบรกเกอร์นี้แหละครับ <coughs> ชุดพัดลมนะครับ ชุดแตรลมนะครับ ที่ติดตั้งเองนะครับ แล้วไม่ได้มาตรฐานนะครับ ไฟช็อตลงกราวนะครับ ไหม้ลามมาหาชุดเมนสายไฟนะครับ spark ทั้งระบบเลยครับ แท็กยางเสียหายหมดเลยนะครับ แท็กยางเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมาเกี่ยวได้แค่ไม่กี่ร้อยประมาณ100 ไร่อะครับ แท็กยางก็เสียหายด้วยนะครับ คันนี้บิวใหม่เต็มระบบนะครับ เจ้าของขอให้ทำให้ระบบใช้งานได้เหมือนเดิมปกติแล้วก็เก็บสภาพให้กลับมาใหม่เหมือนรถป้ายแดงอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผลงานการบิ้วรถนะครับ คันนี้ของทางอู่จำมะฮ้อนด้วยนะครับ ว่าจะกลับมา สวยสมบูรณ์อีกครั้งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวยังไงจำมะฮ้อนจะลงต่อใน EP 2 นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ หรือสนใจนะครับ รถเกี่ยวมือสอง หรือจะบิ้วรถนะครับ ติดต่อจำมะฮ้อนนะครับ ได้ที่เบอร์ 0910206555 นะครับ อู่ตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองสุรินทร์ครับกม.5 สายสุรินทร์จอมพระครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ